หอมต้มด้วยอย่างนี้ หอมต้มด้วย ผมเป็นนักทีมระดับประเทศคุณไม่ผมได้แค่ผมจริงแค่นี้ผมไม่รู้เรื่องผมเองไป
ครับผมแล้ว ทำอะไรไม่
คุณไม่รู้เรื่องเลย
รายการนช.ไม่ทิ้งกันได้รับรางวัลประชาบดีประเภทสื่อสร้างสรรค์ประจำปี 2565
สวัสดีครับมาพบกับรายการนช.ไม่ทิ้งกันครับผมหรั่งพระนคร
และผมเอิญวัดใหญ่ครับ
ก่อนอื่นเลยเราขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการก่อนนะฮะพี่แบงค์พนาแบงค์นะฮะรีแมปพาวเวอร์แบงค์ช็อปนะฮะ
และ Total Thailand เครื่องมือช่างคุณภาพครับผม
ตอนนี้ผมกับพี่เอิญยังอยู่ที่ตลาดนัดวัดฉิมพีย่านฝั่งธนนะเรามาหาใครพี่
มาหาพี่อดีตนักโทษท่านหนึ่งนะฮะลายท่วมเลย
แต่ว่าขายอะไร
แต่ว่ามีอาชีพขายสเต็กนะครับ
โอ้โหขายสเต็กหมูสเต็กไก่และพ้นโทษมาแล้วเป็นเวลาถึง9 ปี
ครับโหยืนหยัดมา
แล้วไม่ใช่เด็กฝั่งธนด้วยนะ
ข้ามมาอยู่แล้วน่าจะมาจากโคราช
โอ้โห
โอ้แล้วมาถึงมาหากินที่นี่แล้วหากินแบบสุจริตชนด้วย
อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เขาครับตามมาเลย เอาละตอนนี้ผมกับพี่เอ๋ยมาอยู่นี่เลยพี่เต๋อโอ้โห พี่เต๋อติดเรือนจำไปทั้งหมดกี่ครั้งครับ
3 ครั้งครับ
ติดไป3 ครั้งนะพี่ครั้งแรกในกี่ปี
ปี9
ปี9นะครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3อ่ะไม่อยากถามคดีเพราะรู้ๆกันอยู่นะลาย
2 ปีครับ ปี9
ก็ดูอย่างนี้นะครับ
แบบนี้ คดีคล้ายๆกัน พ้นโทษออกมาแล้วนานกี่ปี
9 ปีครับ
9 ปีนะท่านผู้ชมพ้นมาแล้ว9
ไม่ 9 ปีนะ
ปีพี่เต๋อเป็นคนฝั่งธนหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับลงโคราช
เป็นคนโคราช
โคราชนะครับโอ้โห
และพี่เต๋อตัดสินใจขึ้นมาขายสเต็กเนื้อที่เนี่ย มานานแค่ไหนแล้ว
มาได้ปีนึงครับอยากสร้างตัวไง
อ๋ออยากสร้างตัวนะครับ
ใช่ครับ
และขายสเต็กเนื้ออะไรบ้างฮะ
มีไก่มีปลามีหมู
ราคาสนนราคาอยู่ขายยังไง
ราคา69พี่
โอ้ย 69จับต้องได้นะ
ราคา 69 บาทนะฮะใครสนใจก็มาที่ตลาดนัดฉิมพีเลยนะขายทุกวันไหม
ขายทุกวันครับพี่เช้าเย็นครับ
เช้าเย็นนะครับ
เช้าเย็นเช้าสักกี่โมง
เช้าก็ผมตื่นตี 3แล้วพี่
ตอนที่เปิดร้าน
นั่งร้าน ขายก็ตี 5พี่
ขายตี 5ถึงกี่โมง
3 โมงเช้าพี่
ถึง3 โมงเช้าแล้วก็มารอบเย็นอีก
ใช่ครับ
ก็คือเดี๋ยวเวลาเนี้ย5 โมง
ใช่ครับ
จนมาถึงประมาณ
ทุ่มครึ่งพี่
ถึงทุ่มครึ่งใครผ่านมาสามารถมาสนับสนุนได้นะฮะ
สนับสนุนกันได้นะครับ
พี่มีคำถามอะไร
คือนี่ฮะดูอยากดูนะฮะอยากให้เพื่อนๆดูไว้ดูทรงนะฮะอย่างนี้ก็เรียกทรงซามูนะฮะลายออกคอออกแขนแต่เขาเลือกที่จะทำอาชีพสุจริตอย่างนี้นะครับเอาง่ายๆคือไม่ ทิ้งภาพเดิมๆไปอะทิ้งตัวตนเก่าๆไปแล้วหันมาทำอาชีพสุจริตดูให้ดูเขาเป็นตัวอย่างเขา ไม่แคร์ตรงนั้นเขาทิ้งตรงนั้นได้แล้วเขาก็เนี่ยมาประกอบอาชีพสุจริตน่าสนับสนุนเลยครับ
เอาละพี่เต๋อ ของพี่อร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยพอดีผมมีนักกินมาอ่ะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมคนนี้ลองกินดูซิว่ามันจะอร่อยจริงไหมอ่ะไปกินกัน เอาละพี่เนี่ยโหสเต็กทั้งสเต็กไก่สเต็กปลาเอา
โอ้นี่ครับสเต็กครับ นี่อันนี้นะเป็นสเต็กไก่นะครับอันนี้เป็นสเต็กปลานะครับโอ้โห อาหารแบบนี้เนี่ย ผมก็ถนัดอยู่แล้วเพราะเข้ากับหน้าผมเพราะเข้ากับหน้าผมพวกอาหารฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคุณนี่หน้าฝรั่งเหรอเนี่ย
ครับผมอันนี้ผมจะดูจะชิมแล้วฮะ ไอการชิมเนี่ยผมก็ไม่สันทัดก็ต้องคนนี้อยู่แล้วครับ
โอ้ไม่เอาแป๊บเดียวต้องเป็นเอาแป๊บเดียว
เอาแป๊บเดียวนับชิมเลยนะอ้าวลองดูครับ ว่าสเต็กอะไรยังไงนี่เริ่มจาก สเต็กก็ชิมก่อนครับก็มันอยู่
สเต็กอะ
ต้องกิน
นี่นะฮะสำคัญเกิดว่ากินไก่กินหมูกินเนื้อเลี่ยน นะมันต้องมีผัก นี่อย่างนี้เขียวอะไรวะ เขียวเอื้อง เขียวเอื้อง
อันนี้นี่ก็ไก่ นี่เป็นผักกาดหรือเปล่าแล้วก็จะเป็นแครอทโอ้ยซอยทีที
อืม
ซอยทีทีเลยซอยฝีมือนะ
อืม
โอ้ ลอง ลองดู
เอา อร่อย มีความมันหั่นไม่ชิ้นบางชิ้นหนาจนเกินไปพร้อมกับกระหล่ำ ที่สำคัญ ที่สุดแล้ว ผัก ร่างกายแข็งแรงด้วย
อันนี้เป็น มันฝรั่งนะฮะมันฝรั่งทอด ลองดูครับมันฝรั่งทอด ลองดูมันฝรั่งทอด
ภาษาอังกฤษเรียกว่าเฟรนช์ฟรายใช่ไหม
เป็นไฟครับ
เฟรนช์ฟราย
เป็นไงเป็นไฟ
เยอะแยะหน่อยไม่รู้รสเลย
อ๋อนี่ แล้วก็มาเข้าสู่สเต็กบ้างนะครับสเต็กไก่นะครับโอ้โหกรอบครับดูนะ เนื้อนุ่มตับ สเต็กไก่นะครับลองชิมดู
ผมเป็นนักกีฬาระดับประเทศคุณไม่ผมไม่ใช่ผมจริงแค่นี้ผมไม่รู้เรื่องผมเอง
ครับผมแล้ว อ๋อ
ไป
ทำอะไรไม่เคยถูกใจเลย
คุณไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้ถูกใจเลยไม่ได้หนึ่งใจเลย นี่ตัวเด็กไก่นะครับ ซุปแป้งนะครับผสมกับขนมปังที่เป็นฝอยนะฮะเพื่อความกรอบของไก่ด้วยไก่ให้ตรง สันหน้าอกนะฮะนี่ฮะผมลองกินดู นุ่ม แล้วก็บวกกับกรอบของแป้งแล้วก็ ขนมปังนะฮะ เทปอะไรก็แล้วแต่ดูเนี่ยฮะ หวานมือ อร่อยซอสมีไหมมีซอสใส่ไหม
ซอสมีครับเอาซอสหน่อยอ๋อได้ใส่ซอสเลยครับโอ้แล้วก็ไม่บอก
ซอส
ใส่ซอสกินเลยครับ ใส่ซอสเลยครับผม
ใส่ซอส สำคัญอาจจะจืดไปแต่ชอบเผ็ดชอบเผ็ดลองกินซอส
<laughs> ใส่ซอส
ตั้งคือเลย
ที่บอกแล้วก็ไม่บอก
คุณคือซอสของ
โอ้โห ก็บอกกันนี่ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยผมก็ไม่ถนัดทางนี้ใส่ซอสละหนึ่งครับ
คุณใส่ทั้งเปลือกให้ผมเลยเนี่ย
ใส่ซอสใส่ซอสคุณบอกนะ
คุณตลกเลยแต่ผมบอกหน้าให้
นี่ไก่
โอ้โห
ให้ใส่ซอสแล้วเปลี่ยนเลยเหรอ
มะเขือเทศ จุดมะเขือเทศมาทำให้แบบว่ามีความเปรี้ยวของหอมขึ้นมา ทำให้รสชาติของไก่ มีความ signature ขึ้น
นี่สเต็กปลา
นี่ปลา
สเต็กปลา ต้องกินลองกินเครื่องเคียงกันฮะลองดูครับ
นี่เหรอ
ครับผม
นี่ฮะสเต็กปลา69 ใหญ่มาก
เฮ้ยใหญ่นะปลาอะไรอ่ะปลาดอลลี่
เป็น ปลาช่อนอเมซอน
เฮ้ยปลาดอลลี่
ตายในท้องควาย4 ปีแล้วเอามาแดก เอามากินธรรมดานะ
ปลาดอลลี่ครับปลาดอลลี่ปลาดอลลี่
ปลาดอลลี่ เนี่ยแผ่นใหญ่มากเลย
ลองดูก่อน
ใส่ซอสให้ดูหน่อยใส่ซอสให้หน่อย
ใส่ไอ้เดี๋ยวซอสใส่ไปแล้วลองมายองเนสหน่อยไหม
เอามาเลยมา
มายองเนสหน่อยครับ
ใส่มายองเนสหน่อย
ใส่มายอง
ตลกปะเนี่ยตลกปะเนี่ยเหมือนเดิมคุณไม่แกะให้ผมตลกแล้วตลกแล้ว
คุณทำอะไรคุณ
นี่
ทำอะไรคุณฟังผมไม่ละเอียดผมไม่ค่อยรู้เรื่อง
โหดีครับชิ้นใหญ่มาก แล้วก็
ผมไม่ค่อยรู้เรื่อง
นี่ครับโรยด้วย
มายองเนสนะครับ มายองเนสนะฮะ
ฝอยของขนมปังนะฮะบวกกับ
ซอสหน่อยพาดเข้าไปเนี่ย
ผสมไป ไม่ดูนะ
อันนี้เป็นไง
ปลามีความนุ่มมากฮะ ปลาแบบว่าคุณภาพแบบว่า ไม่มีความคาวความหืนเลยอร่อยฮะ
นี่อร่อยจริง โอ้โห
โอ้ย อร่อยมากฮะปลาก็อร่อยมาก
อันนี้ของทางร้านนะฮะ
เลย
ที่เขาให้มาด้วยอันนี้
นี่ฮะ
คืออะไร
นี่ฮะ ช้อน แต่ไม่มีช้อน
กินลำบากไง
ก็ไม่สำคัญแต่ไม่มีฉลาดนะ
สำคัญนะ ร้านเขาใส่กล่องมาด้วยเนี่ย
เอากินมือแล้วเพราะ ช้อนนี่ก็ช้อนก็อร่อย หอนต้มด้วยอย่างนี้ หอนต้มด้วย
ไม่ใช่ของกิน
โอเค
โอ้โหนักกินผมบอกว่าอร่อยมากเอา
แซ่บเวอร์นะครับโอ้โหสุดท้ายเนี่ยอยากจะให้พี่ฝากถึงอดีตผู้ต้องขังที่ออกมาแล้วประกอบอาชีพสุจริตนะต้องการกำลังใจไม่มีแรงบันดาลใจอะไรฝากให้พี่ช่วย บอกเขาหน่อย
ขอให้มาขายของมาด้วยลำแข้งตัวเอง ขอสู้ๆขอให้คนอย่าท้อครับ
ขอให้ทุกคนอย่าท้อนะฮะ
อย่าท้อครับ
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับพี่แบงค์พลังแบงค์กับ
Total Thailand เครื่องมือช่างคุณภาพครับ
มอบทุน 2,000 บาทให้กับคน
คนที่กลับตัวกลับใจแล้วไม่คิดจะกลับไปข้างในอีกครับผมครับครับ
โอ้โหขอให้พี่เต๋อขายดีๆนะคร
ครับผมคัรับครับผม
บ เอาละฮะโอ้โหพี่คนนี้ไม่ธรรมดานะพี่เต๋อนะ
โอ้โห
ดูแล้วก็ซามูไรเก่าแหละแต่ว่า
พูดนิ่งๆครับเงียบๆครับพูดไม่เก่งครับ
เขาอาจจะพูดไม่เก่งแต่ว่าก็ทำอาชีพสุจริตนะเป็นไง
ยืนหยัดสู้มาจากโคราชที่ดูมาสร้างตัวที่นี่หมายมั่นมาถึงที่นี่แล้วเขาทำได้เขาอยู่ในลักษณะที่เขาตั้งใจเขา หน้าอย่างเงี้ยน่ายอมรับกว่า
น่าชื่นชมน่าชื่นชม
ดีกว่าตัวลายๆแล้วไปทำ
พี่โก
เลอะเทอะเรื่องไม่มีประโยชน์อะไรอย่างนี้ดีกว่า
แล้วจะมีเป็นไง
ผมเนี่ยนะกินได้ทุกอย่างนะครับผมรีวิวได้ทุกอย่างนะครับและให้ผมอ่ะไม่พูดตั้งนานผมมาพูดอ่ะรีวิวทั้งอาหารทั้งช้อนกล่องโฟมฟอยล์ผมกินหมดแหละรู้เรื่องกับเบื้องแตก
ไอ้จะพูดดีนะ
พูดดีเหมือนกันนะเรามาพบกับรายการนช.มัติการครั้งต่อไปว่าเราสองคนจะพาไปหาใครสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนขอลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ